سلام.
อืม
ارادت
อืม
ارادت دارم آقا زندی. شاکر شماییم، ارادتمندم، قربونتم، لطف داری، ارادت داری. مخلصیم. نه قربان، بله آقا زندی، بله در خدمتم.
อันนี้เป็นรถตู้แวนนะคะเฮลเป็นรถตู้แวนที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
اونا نه دیگه نیومدن دیگه. من چند وقت نرفتم واقعیت.
ทุกคน มีตู้เย็นด้วย
نه واقعیت، نه واقعیت.
โอ้ยตู้เก็บของ มีทีวีแล้วก็ air condition ด้วยนะคะเลิศ
آره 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 دقیقا.
มีห้องนอนด้วยเว้ย
آره واقعیت ما هم نرفتم دیگه آقای زندی. بله دیگه منم نرفتم واقعیت.
ที่เก็บของครบครันมากนะคะ เป็นแบรนด์นะคะ
آره نه
เขาแบบว่าบริการให้เราถ่ายดีมากเลยนะคะทุกคน
نه دیگه استقبال نمی‌شه، خودش یواش یواش خودش کشیده عقب.
อื ม อ๋อ มีบันไดขึ้นข้างหลังด้วย อ๋อห้องไปข้างบนเหรออ่ะโอเคไปไป ตายละกู ให้กูขึ้นไปทำไมเนี่ย เอ้ย
نه نه خیلی
อ๋อ เขาเป็นเป็นคล้ายๆกับข้างข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ارادت داریم.
นอนได้อีก ตั้งแคมปิ้งข้างบนได้อีกนะ
هست.
เลิศนะคะ
ارادت دارم.
เวลาเจอคนอิหร่านใจดีให้ถ่ายก็ให้ถ่ายนะคะทุกคน
ارادت دارم. از چی نه؟ تایلند.
มากนะคะ เป็นแวนนะคะทุกคน เจอคนใจดีให้ถ่ายนะคะ
از بهترین
ตื่นเต้นมาก เจอคนใจดีให้ถ่ายแล้วก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษอย่างนี้นะทุกคนค่ะ